หากใครที่กำลังมองหาตึกสภาพสวย พร้อมพื้นที่กว้าง เหมาะทำธุรกิจด้าน wellness หรือ Elderly Care จับตลาดนานาชาติ ห้ามพลาดตึกนี้เลยนะคะ อพาร์ตเมนต์ 2 อาคารพร้อมสระว่ายน้ำ ห้องฟิตเนส ร้านกาแฟและห้องอเนกประสงค์อีก 3 ห้อง พร้อมที่จอดรถยนต์ได้ประมาณ 45-50 คัน พร้อมบ้านเดี่ยว 3 ชั้น แยกจากตัวอาคารพื้นที่ใช้สอยบ้าน 318 ตารางเมตร สภาพสวย ตกแต่งสไตล์รีสอร์ท เนื้อที่ 2 ไร่ 2 งาน 44 ตารางวา จำนวน 105 ห้อง พื้นที่ใช้สอยเฉพาะโซนตึกอพาร์ตเมนต์รวมเท่ากับ 3,589 ตารางเมตร ด้วยการออกแบบให้แต่ละโซนมีเพียง 4-5 ห้อง โดยเกือบทุกห้องจะเป็นห้องมุม เหมาะมากสำหรับใครที่ต้องการปรับแผนการขายห้องพักนี้ เป็นธุรกิจด้าน wellness ศูนย์พักคนชรา โรงแรมพร้อมธุรกิจศัลยกรรมพักฟื้น หากปรับทำตามแผนการข้างต้นนี้ สามารถทำกำไรได้หลักล้านต่อเดือน ซึ่งมากกว่าการปล่อยเช่าแบบรายเดือนปกติ ด้วยทำเลที่ใกล้สนามบินสุวรรณภูมิเพียง 30 นาที รถทัวร์สามารถเข้ามาจอดรับส่งได้บริเวณตึก ผังเมืองสีส้มย5 สามารถปรับแบบตึกเพื่อขออนุญาตเป็นประเภทโรงแรมได้ ตำแหน่งตึกตั้งอยู่ริมน้ำ วิวดี ใกล้เซเว่นอีเลฟเว่นในระยะเดินได้เพียง 100 กว่าเมตรเท่านั้น นับว่าเป็นทำเลที่มีความเป็นส่วนตัว เงียบสงบ ในระยะที่ใกล้สนามบินเพียง 30 นาที และเชื่อมต่อเข้าใจกลางเมืองได้สะดวกมากๆ พร้อมโอกาสในการรับกำไรเกิน 10 ล้านบาทต่อปี
หากใครเห็นคลิปนี้แล้วสนใจ อย่าลืมคอมเมนต์กันมานะ